ทำไมไม่นับจากชั้นบนลงมาหนึ่งสองสาม
แล้วทำไมขับรถลงใต้ดินน่ะมันนับจากชั้นบนเป็นหนึ่งแล้วค่อยๆลงไปไม่แต่ว่าเราเปิดลิ้นชักเราเปิดจากข้างบนไงเพราะเราตัวสูงไงมีอะไร
ใช่ก็ยังมียังมีทักมา
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะก็หยุดอยู่บ้านแต่ว่าพวกเราก็คือมารวมตัวกันเพราะว่าจะมีเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆจากมหาลัยก็จะมีเรียนออนไลน์กันนั่งปกติแล้วก็พอพักเที่ยงอ่ะก็คือขอช่วยเด็กช่วยหยิบของในลิ้นชักที่โต๊ะทำงานนะคะแล้วก็บอกว่าแกแกหยิบของหน่อยในลิ้นชักชั้นหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วมันก็เดินไปแล้วมันก็แบบนั่งยืนนิ่งอยู่ตั้งนานแล้วมันก็เปิดลิ้นชักชั้นล่างอะค่ะ
เออ
แทนที่จะเป็นลิ้นชักชั้นบนก็เลยนั่งบอกว่าแกมันลิ้นชักชั้นหนึ่งอะมันคือชั้นบนนะไม่ใช่ชั้นล่าง
แล้วลิช เออ
มันก็บอกเขานับจากชั้นล่างไม่ใช่ชั้นบน
เอาแล้วมาอีกแล้ว
ก็อ่ะ ก็อ่ะก็เถียงกันก็บอกว่าไม่ใช่เนี่ยใครเขาบ้านไหนเขาเรียกกันอะว่าชั้นหนึ่งเป็นชั้นเป็นชั้นล่างเขาเรียกชั้น
เออ
ชั้นหนึ่งชั้นบนพี่ไม่เคยเรียกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเลยก็คิดเรียกบนกลางล่างอะไรอย่างงี้เนี่ยเรียกหนึ่งสองสามเหรอลิ้นชัก
บนกันทั้งนั้น เออ มันไม่ติดปากค่ะก็คือติดปากว่าเป็นชั้นหนึ่งชั้นชั้นชั้นบน
ลิ้นชักบนลิ้นชักกลางลิ้นชักล่างเรียกแบบนี้
อ่ะแต่ก็พวกเราไม่จบแค่นั้นไงคะพวกเราก็คือเถียงเถียงเถียงกันแล้วก็บอกว่าก็นางก็บอกว่ายืนหยัดว่ายังไงมันก็ต้องเป็นชั้นล่างชั้นหนึ่งยังไงมันก็ต้องเป็นชั้นล่าง
อ่ะแล้วไงต่อ เออ
ที่เหลืออีกสามสี่คนก็บอกว่ามันนับจากชั้นบนนางก็บอกอ้าว่ไม่ยอมไม่ยอมก็คือไม่ยอมก็บอกว่าอ่ะอย่างนี้โพสต์เลยถามทุกคนเลย
ใช
อ่าเช็คเช็ค
ว่า ใครใครเช็คเลยว่าอ่ะเขานับจากชั้นบนหรือนับจากชั้นล่างโหวตเดี๋ยวนี้ให้เวลาโหวตถึงบ่ายสาม
ชาวเน็ต อ่า
อืม
แล้วเป็นไง
ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสามก็เปิดโหวตสรุปก็คือเขานับจากชั้นบนไม่ใช่ชั้นล่าง
ใช่
อืม
ชั้นบน
แล้ว
ต้องมาจาก
ใช่ใช่เขานับจากด้านบนแล้วแกก็แบบอ่ะโอเคยอมแพ้ก็โพสต์ไปว่าอ่ะสรุปคือมันคือชั้นบนนะก็ผ่านไปค่ะผ่านไปช่วงเย็นพวกเราก็โพสต์ต่อว่าอ่ะฉันชนะนะฉันก็คือ
หนึ่งคือบน
อ่า
จำเอาไว้นะว่าชั้นบนคือชั้นหนึ่งนับจากชั้นล่างอีกประหารพอตกกลางคืนก็มีพวกส่วนเสียงส่วนน้อยค่ะที่แบบเฮ้ยฉันถูกนะฉันนับจากข้างล่างฉันถูกแล้วทำไมอ่ะฉันนับจากชั้นล่างก็ที่อาคารเรียนที่อาคารตามตึก
ทำไมอ่ะ มันจะถูกได้ไง
เออ
ต่างๆเรานับชั้นหนึ่งว่าชั้นล่าง
เวลาอยู่
ทำไมเราไม่นับทำไมเราไม่นับลิ้นชักจากชั้นล่างด้วยล่ะก็ไม่จบก็คือก็ทักทัก
ลิ้นชักไม่ใช่อาคารไง
เขาก็บอกว่าเนี่ยฉันอยู่คอนโดทำไมนับชั้นชั้นชั้นติดดินอ่ะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามขึ้นไป
ใช่
อ่ะ
ทำไมไม่นับจากชั้นบนลงมาหนึ่งสองสาม
แล้วทำไมขับรถลงใต้ดินน่ะมันนับจากชั้นบนเป็นหนึ่งแล้วค่อยๆลงไป
ใช่พวก
อ่ะ
เรื่อย
เราก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมอาคารตึกตึกที่มีใต้ดินทำไมไม่เรียกไม่เรียกชั้นหนึ่งไปเลยล่ะทำไมต้องเรียกใต้ดินบอกก็ใต้ดินไง
แล้วทำไมลิ้นชักถึงนับอย่างนั้นเขาถึงคิดไง
ก็คือไม่จบ
ๆไม่แต่ว่าเราเปิดลิ้นชักเราเปิดจากข้างบนไงเพราะเราตัวสูงไง
ก็ยังมียังมีทักมา
ใช
ลิ้นชักใช่ไห่มมันต้องเริ่มจากข้างบนสิ
อืม
คือโดยโดยธรรมชาติของคนน่ะเขาจะนับหัวเป็นหนึ่งไม่นับท้ายมาเป็นหนึ่ง
มีค่ะ
ใช
เออ
มาย่กเว้นอาคารเรียนอาคารเรียนมันคือบนกับล่างแต่ว่าลิ้นชักปกติเขาจะเรียกบนกับล่าง
เปิดจากข้างบนไงนอกจากว่าแฟนของอังอ่ะจะคลานคลานเลียดกับพื้นอ่ะแล้วเปิดจากข้างล่างก่อนตลอดอ่ะ
พี่พี่ พี่ พี่เผือกมันมีมีเด็กทักมาบอกว่าถ้าหนูยืนอ่ะยังไงหนูก็ต้องเจอชั้นบนก่อนไม่หนูนั่งไงเพราะว่าที่เนี่ยนั่งบอกว่าหนูต่อให้หนูเตี้ยแค่ไหนอ่ะนั่งมันก็ต้องเห็นจากชั้นบน
มีอะไร เอาละ ใช
ใช
ก่อนนางก็
่
่
บอกแล้วถ้าหนูนอนอ่ะเจ๊
อ้าว
เจอข้างล่างก่อน <laughs> แล้วก็บอกว่าคนเราอ่ะมันไม่นอนไปหยิบของปะ
อ่ะถ้าเกิดมีคนเถียงว่า ถ้าถ้าหนูนอนเหรอเจ้ให้ตอบไปว่าอ่ะเรื่องของมึง
อ่า <laughs>
แบบนี้
อีกคนนึงก็คือบอกว่าหนูถามแม่หนูแล้วนะแม่บอกว่าเรียกจากชั้นล่างก็อีกคนนึงก็บอกว่าหนูก็ถามพ่อแล้วนะพ่อบอกว่าชั้นล่างไม่ได้เรียกชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเรียกว่าชั้นล่าง
ใช่เรียกบนกลางล่างลิ้นชักบนลิ้นชัก
ใช่เขาเขาไม่เรียกหนึ่งสองสาม
อ่ะ
แล้วก็มีแฟนรุ่นน้องอะค่ะมีพอเราถามถามประโยคถามกับพวกเด็กๆเสร็จปุ๊บแล้วก็มาคุยกับเพื่อนเพื่อนนี้ที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เขาก็ถามก็ถามเขาแล้วก็เขาบอกว่าหนูอ่ะเรียกจากชั้นบนนะแต่แฟนทั้งทั้งที่ทำงานอ่ะเขานับจากชั้นล่างกันหมดเลยทั้งที่ทำงาน
มีเหรอมีใคร
อ๋อ
ใช่ใช่เขาที่โรงพยาบาลค่ะเป็นที่โรงพยาบาล
นับจากข้างล่างด้วยเหรอ เหรอ
เนี่ยก็เลยแบบยังไม่จบกันจนถึงทุกวันนี้ก็คือยังไม่จบ
อืม
เราคิดเห็นตรงกันกับหลายๆคนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
เราจะเริ่มจากของใกล้ตัวนะอ่ะเป็นหนึ่งสมมุติว่าเรายืนอยู่ที่พื้นดิน
อืม
จะขึ้นอาคาร
อ่าฮะ
ใกล้ตัวเราที่สุดคือชั้นหนึ่ง
คือหนึ่ง
แล้วเดินขึ้นน่ะ
ใช่
ถูก
ก็คือไปสองสามสี่เช่นกัน
อืม
ใช่
ใต้ดินน่ะเราลงใต้ดินน่ะ
อ่า
ก็ต้อง บี หนึ่ง บี สอง บี สามบีสี่ไล่ลงไป
อ่าใช่เราเริ่มตรงไหนแต่ทีนี้ก็ถามว่าถ้าเขาเขาหมอบมามาเปิดลิ้นชักล่ะ
อ่ะถ้าหมอบนั้นเรื่องของมึงแล้ว แต่ถ้าตามหลักความจริงเรายืนใช้ไง เรายืนใช้เราก็ต้องของใกล้ตัวก่อน
อ๋องอ๋องนอน
เออ
หนึ่งสอง
นอนกลิ้งนอนกลิ้งมาอย่างเงี้ยนอนแล้วมาเปิดเงี้ยเปิดลิ้นชัก
จะนอนกิ้งใช่ไหมอ่ะได้เดี๋ยวมึงได้นอนตลอดชีวิต
สรุปก็คือให้เรียกชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างจะแคบหน่อย
จะแคบหน่อยใช่แกลิ้นใช่เพราะจริงๆเราก็
เออเพราะว่าชั้นหนึ่งมันก็จะกว้างไป
แต่แต่แต่อย่าลืมค่ะว่าบางคนเขา
เตงเตงหยิบของให้หน่อยลิ้นชักบนสุดลิ้น
บางคนเขาก็
อืม
ชักล่างสุด
ยังมีชั้นบนชั้นชั้นบนชั้นล่างของเขาบางคนก็ยังมองว่าชั้นบนของเขาก็คือจากข้างล่างอยู่ดี
ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว
ฮะไม่มีแล้วถ้าชั้นบนไม่มีจากล่างแน่
ไม่มี
ไม่มีไม่มีทาง
ไม่มีถ้าชั้นบนต้องบน
มีค่ะเมื่อกี้ยังเถียงกันอยู่เลย
งั้นก็ไอคนนั้นน่ะมีปัญหา
ใช่
บนคือบนล่างคือล่างถ้ามึงจะเรียกล่างเป็นบนนั่นเป็นปัญหาของมึงแล้ว
ถูก
บนคือบนถ้าบนคือล่างเนี่ยช่างมัน
ไม่อ่ะเทียบง่ายๆเลยนะตึกที่มีทั้งชั้นบนทั้งชั้นใต้ดินน่ะ
เออ
อ่า
ใต้ดินก็ยังนับลงไปเลยถูกเป้า
นับลงแต่ถ้าฮอมาส่งอ๋องที่ดาดฟ้าล่ะ
ชั้นดาดฟ้า
แล้วก็ไล่มาไหมไม่ไล่ก็เป็นสี่เอ็ดสิบ
ไม่ไล่ดิ
สิบ
ไม่ไล่ดิ
กรณีเดียวกับนอนเปิดลิ้นชักอ่ะ
เออ ก็เออแล้วแต่เลยแล้วแต่ละอืมอ่ะแล้วแต่เลยจ้ะ
โอ้ยปวดหัวว่ะ
สรุปคือชั้นบนนะว่าชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
แบบนี้
แล้ว
บนคือบนพี่ไม่หนึ่งไม่สองด้วยละ
บนคือบนเออ
บนคือบนแหละแต่ถ้าบนคือล่างเนี่ยมีเรื่อง
ใช่
เออ
แต่มีคนถามว่าแล้วถ้าตู้เอกสารที่มีสิบชั้นล่ะทำให้แคบโดยการตู้ที่ห้านับจากด้านบน
ใช
เอ่ อมันก็จะเป็นอย่างนี้
มันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ
อืม
เออ
หรือตอนนี้เขาเสนอว่าให้เรียกลิ้นชักเป็นชั้น G
ชั้นจี
ชั้น G ก็คือล่างสุดแน่นอนละถูกไหม
ground
ถ้า
อ๋อ
floor
มึงจะยึดเอาห้างใช่ไหมได้มากูสิเออชั้น G
ground floor ชั้น G
เออ
แล้วคือบอกเอ้ยลิ้นชักที่ที่สามมึงต้องให้จีก่อนนะ
ต้อง G ก่อนนะ
แล้วมันจะกลายเป็นลิ้นชักตู้ที่สี่นะ
ไม่ต้องทดไปอีกชั้นหนึ่ง
เพราะ จี บี หนึ่ง สองสามเออ
G B
อ๋อ
ว่ากูปวดหัวไป
โอ้ยตาย
โอเคไหมอัง
อ่ะมีคนบอกว่าให้เขียนป้ายแปะเลยแต่ละชั้น
เออ
เอางี้
เขียนป้ายแปะเลยเป็นชื่อผลไม้ชั้นแอปเปิลชั้น เอาสติกเกอร์ผลไม้ไปติดแอปเปิลสตรอเบอรี่กล้วย
เหมือนมีลูก
มะม่วงแล้วก็ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษเลยฉันสตรอเบอรี่ฉัน banana ฉัน mango
เป็นแน่ โอเคได้
มีคนบอกว่าของอยู่ในตู้นั่นแหละมึงหาเอา
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ